สวัสดีครับเนี่ยไกยเกมเมอร์ครับเกมที่คุณกำลังชมคือกายสะกโนสีหรือฟ้าคายสีนะครับผมสบายสบ แชมเปี้กลับมาแล้วาก,การไอ้แคมป์นั่นแหะช่วยชีวิตหลายคนเลยนท้าวชันตกเื่องลำบากนะอ<า>ิมาอมิตาใช้ผู้คนตายเพื่ออะไรล่ะข้อมูลที่เราอาจต้องการหรือไม่ต้องการก็ได้เหรอทางสุดต้องมันก็เห็นอยู่ตรงง่ายแล้วพวก the Pa 's Indonesia is direction world. going before the we were anillah to the anything today? helfen moving ก่อนที่โมฮันตายพวกเราเคยทำเหมือนกันมาก่อนนั่นคือผลที่ฉันต้องก้าวขึ้นมาเพราะฉันรู้พวกนายและฉันอะไรวะนะน่าจะต้องเป็นนกตองหัวลวกเอ้ยถ้าอยากให้งานจบน่าเป็นสิ่งที่พ่อนายสอนฉัน drove และต้องเรียนรู้ว่าอะไรที่ทำให้เขายืนหยัดได้อะไรที่ยืนหยัดพวกเราไปไหนไปที่ไหนนะเออเมื่อกี้มันการสอบปากคำไอ้นั่นอยู่เลย ลุงเท่แกมาหนีแล้วแค่มาเช็คว่าหลานเขาปนอยู่เปล่าโอเคนะมันเป็นเรื่อมัเป็นเรื่องของนายสามารถเลือกชีวิตตัวเอง ลุงแกก็มาเช็คเราด้วยนะใจดีสักทีแต่เราก็ไม่ตอบกลับเพียแกเลยเนาะโอ้ยกระติกกระติกเจอกับลาจูลาจูที่พิเศษลายจู Ờ, ờ, ơi bin mình nảy đâu, ơi cả má rồi á, ơi bin mình nảy đấy ạ, không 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 tôi biết cái nào. over the crates some idiots back the guns loaded with their safeties off idiots hello <coughs> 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 he no like but what like something like that once you get to know him yeah i can see that now ราจูอยู่ในวัดนี่หรอคือราจูหรือบุตรแหงโมฮาผู้หญ่ซาบอบอกแล้วว่าเธออยากว่าอะไรที่เป็นอะไสักอย่างอินสไปร์นฟาร์เตอร์อะไรสักย่งจแปลกันรู้สึกเข้าใจยาก We thank the gods for giving us life. Please take an offering basket. Oh, this A candle reminds us that growth only comes with a willingness to step beyond our usual boundaries. Bye. The gods bless us with wisdom, and we collect them in the prayer wheel. To purify ourselves from bad thoughts, spin the wheel. Life is as tenuous and fleeting as a wisp of sweet, smelling smoke. The incense represents the fire. Life without emotion is no life at all. But as life am, my own is to be consumed by it. Add the powder.

ไอไหนไาน้น่คุณบูชาตรงไหนเนี่ยมันตีสั่นชัดเลย Your มผมคิดว่าคุณกำลังทาลูนสัว์แบบไม่มีเหตุผลถ้าการลากัอีกอย่างหน,นึ่งแต่นี่เอามาเชิดคอเพือ,อบูชาอะไรอย่งนี้มันไม่ใช่เหรอนี่ผมคิดหนักแล้วครับผมไปไหนไปจ้า Tên nó lấy có mình luôn Ồ, ớ, à? Ồ, mà để không hôm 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 mà bắt đầu นี้อย่าละตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มีเออตรงนู้นมัจะระเบิดแล้ว 哎呀好好嘛 ยิงวะโอ้ยคอมมูตงมันได้ไง โอ้ยขโมบอีกนะทำไมไม่ใครคุมเลยวะเล่นอะไรอยู่ได้บ้าน เกืบร้อยหมดละเห s <S ish, ็นแล้วใช่ไหมนี่คือที่เกิดเหตุขึ้นเมื่อผู้คนได้ทิ้งศาสนาไปมันจะแย่กว่านี้ขอบคุณมากจะพวกนี้คิดจะทำลายศาสนาของเคียร์ตันเหรอ the ball the army attacked the monastery but I drove them off thank you you were there brother that place is a symbol for our people they need to see stability your father understood that he could have used more men like you in the war oh a challenge เพียโลจินัสเหรอโอเคก็ขอตัดจบคลิปพีคที่นี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย